ชื่อสุธารัตน์พิมพ์ใหม่ อยู่จังหวัดนครราชสีมา ร้านมินิมาร์ทเปิดตลอด 24 ชั่วโมง นั่งเฝ้าร้านอยู่
คืนนี้เขาอยากจะนอนครับแต่ให้ มีมาเปิดร้าน
เฮ้ยเมื่อไรจะมีคนมาซื้อนะ เมนี่ถ้าไปว่าตอนนี้เราปิดร้านก็นอนก็ไม่ได้ ให้ต้องมาเปิดร้านตอนตี 5 ตี 3เนี่ย ที่ถ้าทำจริงเพื่ออะไรจะมีคนมาซื้อสักทีว่า
ก็มีคนมาเล่นอะไรนักหนาฮะ
ขายแก๊ส แล้วก็ทำขนม ทางน้ำมาหลายวันแล้วนี่มีคนมาซื้อกันทีนี้เนี่ยฮะเฮ้ยโอ้ยโอ้ย
อ้าวเลิกมาเลิกแหกโค้งทำไมนี่รอบนี้
นะครับว้ายใช่เลย
ทั้งหมดทนค่าเป็นของขับรถครับคุณเก็บตรงนี้ไหมครับ
ถ้าพังหมดเลยแก๊สพังหมด ด้วยหนึ่งเก็บต้องค่า เสร็จสุดท้ายค่าเสียหายครับดงเลยแต่ค่าจะบอกไม่ค่าเองเฮ้ยอยากโทรไปหากระตังเลย
อยากโทรไปหา จัง แต่ตังยังไม่เติม
เสาไฟฟ้า แล้วพุ่งเข้ามาในร้านทำให้ข้าวของเสียหายค่าเสียหายทั้งหมดประมาณล้านกว่าบาท
ขอขอบคุณคุณสุธารัตน์พิมพ์ใหม่ อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา เรื่องร้านพังถังแก๊สกระจาย